ทุกคนทะเลทะเลยามค่ำคืนนี่คือน้องใหม่นะฮะน้องใหม่โรงแรมน้องใหม่ชื่อแบบไทยๆนี่ห้องที่เราพักห้องนี้แอร์เย็นฉ่ำโปะเลยนี่ห้องแรกนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูทะเลยามค่ำคืนนะฮะนี่คือร้านอาหารน้องใหม่เลยนะฮะแล้วก็โรงแรมก็จะเป็นรีสอร์ทแบบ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 อย่างนี้เลยแบบเป็นวิลล่าอย่างนี้เลย,ย,เลยทุกคนนค,คนเริ่มจะทยอยกลับน,นะฮะ ดูไหมดูคลืนตอนกลางคืนกันนะทุกคนลงทางนี้เลยนี่ฮะตรงนั้นคือสารเสด็จเตีย่ยรู้ไหะที่เป็นไฟๆนี่ทุกคนคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของที่นี่ในช่วงเวลานี้คือหนึ่งพฤษภาคมนะครับวันแรกง,งานเป็นคืนยามกลางคืนเกาะรังนกเขามีคนอยู่นะฮะทุกคนเห็นไฟไหมวันนี้เกือบจะได้ไปแล้วแต่บังเอิญว่าพายุมันเข้า ฝนจะตกดีไม่ตกดีประมาณ3-4มสี่โมงเขาก็เลยเอาเรือเก็บซะเลยนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ไปสิดากันไม่มีวาสนาสำหรับช่วงนี้ที่จะไปเกาะรังนกเกาะแรดเกาะวาเกาะเออเกาะน้ำว้าอยู่ตรงนี้ค่ะเกาะวานี่ฮะกลางคืนสวยไหมดูขึ้นไปก่อนทุกคนจะเก็บเอาวันเวลาที่ดี ที่เรามีกันเคยฟังเพลงไหมคืนสุดท้ายจะเหนื่อยเพียงไหนจะทุกเพียงใดโปรดรู้ตรงนี้ยังมีฉันอยู่พร้อมจะดูแลหัหวใจหากม,ามรสุมขึ้นลมจะแพ้พัดไป มายุจนานแค่ไหนขาดสายแห่งนี้ดังเดิมเป็นวิมานคนละเพลงกันแล้วทุกคน <c oughs> เป็นพื้นทรายที่โอบทะเลไว้เจ้าัน้สวยนะมันดนแสงแล้วสวยมากเลยทุกคนนะครับเป็นลูกแล้วลูกเล่าขึ้นดูสิสวยมากทุกคนนะค นี่ฮาเห็นไหมร้านอาหารน้องใหม่ร,สรีสอร์ทแล้วก็โฮเทลทุกคนชื่อแบบไทยๆเราชอบนะสวยจังเลยดูสิพานั่งถ่ายให้ทุกคนได้ดูดูไปเรื่อยๆทุกคนนี่ฮะ สวยมากดูฮะโอ้สุดยอดนีด่ฮะทุกคนลูกแล้วลูกเล่างดงามเนาะดูสิทุกคนถ้าเกิดลูกใหญ่เนาะแบบที่โกโคสนะครับนะฮะที่โกโคสจะยุบใหญ่มาก ะจะเป็นแบบท่วมหัวเลยฮะแล้วก็สีน้ำเงินเข้มเลยนะน้ำทะเลเขาจะเข้มนี่จะเด็กๆไปเลยทุกคนแต่สวยมากนะลูกเล็กๆแบบนี้สวยปลอดภัยแต่ถ้าเป็นที่โกโคสจะเป็นแบบมีฉลามมาด้วยนะจ๊ะเพราะมันอยู่น้ำลึกอะฮะ เกงามหรือเกินนะฮะนี่ฮะขึ้นห้องอีกสรบทุกคนแต่ตรงนั้นจะมีโขดหินนะทุกคนโขดหินโขดหินโขดหินนะเป็นโรแมนติกเนาะคนโขดหินจะโรแมนติกมากทุกคนสวยเนาะดังนั้นทุกคนที่นี่เหมาะสำหรับมากันเป็นคู่คู่รักคู่แฟนคู่หู นะะจนไปถึงคู่ขาประมาณนี้นะฮะก็จะโรแมนติกค่ะทุกคนคน่ะก็ประทานข้าวกันรับประทานอาหารกันแบบครอบครัวอันนี้จะเป็นศาลหลวงปู่โสมทุกคนแล้วก็ศาลตรงนี้เป็นศาลต้นมาทุกคนเราไปไหว้นะฮะไหว้จากตรงนี้เลยก็ได้ทุกคนจะไปดูไหมทุกคนเป็นศาลที่เราต้องเคารพนะฮะโรแมนติกมากอุ้ยสวยอะทุกคน เราขึ้นก่อนเนาะขึ้นห้องก่อนนี่หัศสารหลวงปูโ่โศนะฮะเป็นสารเจ้าพ่อหาัทารายวีแล้วก็สารจากต้นไทรตรงนี้ด้วยทุกคนจ้าอ่ะเดินเข้าห้องจะได้เห็นภาพจะได้เห็นภาพเนี่ยทรายละเอียดมากเลยทุกคนหนึ่งกิโลจากสาร กมรมหลวงชุมพรทุกคนวันนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วสวยมากเห็นเกาะแรกเกาะกลังนกแล้วก็เกาะวาเกาะเกาะแรกจะโดนบังะฮะนี่หาบพิลาสวยเป็นเป็นหลังๆนะทุกคนจาเป็นหลังๆนะทุกคนสวยงามจริงๆกนจะอเมททองมากๆแบบประเมินค่าไม่ได้ทุกคน บริการดีอาหารอร่อยทุกคนนี่ฮะเข้าห้องแล้วนะครับนี่หากเข้ามาก็จะเห็นห้องนุ่มนวลแอร์เย็นเย็นทีวีรลดลดแล้วก็สามารถจะดูทะเลจากตรงนี้ได้เห็นไหมฮะด้านนอกเมื่อกี้ทะเลที่เราออกไปนะครับนอนสบายแอร์เย็นฉ่ำทุกคนนะฮะพรุ่งนี้เราออกแต่เช้าทานข้าวต้มอาหารเช้าที่นี่แล้วก็ไปปากน้ำเข้าเมืองทุกคนไปสัมผัสชีวิตในเมืองก่อนกลับกรุงเทพนะครับ โอเคคิดถึงชุมพรการเด้นนะครับรถมากทุกคน